ค่าตัวน้องปีใหม่ทำแม่แอฟภูมิใจในวัย 7 ขวบเป็นผู้ใหญ่แล้วค่ะ ล่าสุดนี้นะคะ น้องปีใหม่ลูกสาวคนเก่งของแม่แอฟกับอดีตสามีอย่างสงกรานต์ เตชะณรงค์มักจะทำกิจกรรมไม่ว่าจะเป็นเวลาว่างก็เรียนไวโอลิน เรียนเปียโน ตีกลอง เต้นบัลเล่ต์ถ่ายแบบเดินแบบจนหลายคนยกให้เป็นเด็กที่มีความสามารถรอบตัวค่ะ ล่าสุดแม่แอฟเผยภาพขณะลูกสาวเข้าเรียนคลาสรำไทยครั้งแรกด้วยความอ่อนช้อยสุดๆ โดยแคปชั่นว่ารำแม่บทเริ่ม หลังจากปีใหม่ร่ำเรียน ขอเรียนรำไทย ขอเรียนเองนะคะ แม่ไม่เคยชี้นำ แกรนนี่เนี่ยก็เลยเป็นสปอนเซอร์จัดให้หลานได้สมใจ ขอบคุณนะคะ หวังว่าปีนี้หนูจะรำได้สวยเหมือนแกรนนี่นะ ถึงขั้นหนูปีใหม่เนี่ยออกปากขอเรียนรำเอง แถมคุณยายก็พร้อมจะ support ค่ะ บอกเลยว่าถ้าจบคลาสเมื่อไรทั้งแฟนคลับคุณแม่คงจะได้เห็นลูกสาวในเวอร์ชั่นสายหวานแน่นอน เป็นอีกหนึ่งสาวที่สุดยอดมากๆเลยทีเดียวละค่ะ ล่าสุดนะคะแม่แอฟก็พาทุกท่านให้ได้เห็นถึงสเต็ปการโชว์แดนซ์ที่ inner เนี่ยมาเต็มค่ะ ลูกเหล่าดาราที่มีความสามารถนี้หลายคนเองก็อยากจะทราบนะคะว่าสำหรับการออกงานแต่ละครั้งเนี่ยค่าตัวนั้นจะอยู่ที่เท่าไหร่กันนะ น้องปีใหม่ลูกสาวคนเก่งที่เริ่มฉายแววกันล่าสุดรับบทเป็นวันทองในตอนเด็กค่ะ ส่งสายตาปิ๊งปิ๊งทำเอาเหล่าป้าป้าอดยิ้มไม่ได้ ค่าตัวก็จะเริ่มต้นอยู่ที่ 150,000 บาทถึง 200,000 บาทค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ทางทีมงานได้นำมาฝากค่ะ